ชาว Facebook ชาว Socialcam ชาวไทม์ไลน์ชาว Google นะคะ วันนี้ก็มาที่บริษัทวินเซนต์เช่นเคยนะคะ ค่ะวันนี้ก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็วิธีการจัดส่งนะคะ ก็วันนี้มาแนะนำผลิตภัณฑ์คร่าวๆนะคะ ก็มีตัว ID Slender นะคะ ปลอดภัยผ่านอย.นะคะ แล้วก็มีโรงงานนะคะ แล้วก็มีราคาหน้ากล่องนะคะ แล้วก็มีตัว African SX นะคะ นี่นะคะ สินค้าปลอดภัยได้มาตรฐาน มีตัว i p c นะคะ ตัวไอกลูตาไทโอนผิวขาวใสลดริ้วรอยนะคะ ตัวราสเบอร์รี่นะคะ ตัวไอแอลพานาทีนนะคะ นี่นะคะ สินค้าปลอดภัยผ่านอย.ได้มาตรฐานนะคะ แล้วก็เมื่อแต่ละท่านเนี่ยมีปัญหาในการลดน้ำหนักคุณแม่หลังคลอด ทานเก่งดื้อยา โยโย่ไม่มีเวลาออกกำลังกาย หรือว่าเป็นเด็กอยู่ระบบการเผาผลาญดี มีอาการท้องผูกดื้อยาลดยากนะคะ ไขมันพอกสะสมหน้าท้องต้นแขนต้นขา ทางเราจะได้แนะนำแล้วก็ตอบโจทย์อย่างตรงจุดนะคะ แล้วก็แนะนำเซตให้ทานแล้วก็พร้อมบอกราคา แล้วก็วิธีทานอย่างถูกต้องแล้วก็เห็นผลไวจะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายทุกเดือนนะคะ แล้วพอเข้าไปที่ดูข้อมูลแล้วก็สอบถามทางเราเสร็จแล้ว เมื่อแจ้งโอนสิน confirm สินค้าเนี่ยทางเราก็จะมาที่บริษัทวินเซนนะคะจะส่งสินค้าทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ เมื่อเราจะส่งสินค้าแล้วก็ทำการถ่ายเป็นสลิปนะคะ EMS เนี่ยนะคะ จะส่งทั่วประเทศนะคะ ไทยแล้วก็ อันนี้จะเป็นในไลน์ของลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศต่างๆ เราก็จะใส่แยกเอาไว้นะคะ เพื่อไม่สับสนนะคะ แล้วเมื่อแจ้งโอนสินค้าเสร็จแล้วทางเราก็จะถ่ายเป็นสลิปให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะคะ แล้วเมื่อได้รับคุณลูกค้าได้รับสินค้าแล้วก็แจ้งให้ทางเราทราบด้วยละกัน แล้วก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Google นะคะ หรือว่าใน YouTube พิมพ์คำว่า Benzy 23นะคะ BENZZEY 23นะคะ หรือว่าจะเข้าไปที่ Facebook ไปดูข้อมูลนะคะ รีวิวลูกค้าที่ทานนะคะ แล้วก็ในเซตแต่ละเซตก็จะมีวิธีทานที่แตกต่างกัน แล้วก็ตามความเหมาะสมนะคะ เราจะวิเคราะห์แล้วก็แนะนำอย่างตรงจุด แล้วก็สามารถเข้าไปที่ Facebook พิมพ์คำว่า Benzy I Slender BENZZEYISLENDER นะคะ หรือว่าจะเข้า add ไปเลยค่ะที่ LINE จะรวดเร็วที่สุด เพราะว่าจะตอบคำถามแล้วก็สั่งซื้อสินค้าได้รวดเร็วนะคะ เข้าไปที่ LINE ที่กดคำว่าเพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า Benzy 23นะคะ BENZZEY 23อย่างวันนี้เราก็จะส่งไปประเทศรัสเซียนะคะนี่ อันนี้ลูกค้าเขาก็ ต้องการส่งแบบเป็น Air Mail นะคะแล้วก็ลงทะเบียนนี่ค่ะ ราคาตามนี้นะคะ จะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่าน แล้วก็สำหรับท่านที่สนใจทางเราก็สามารถสอบถามได้ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ หรือว่าโทรมาที่ 0846697896 นะคะ 0846697896 ถ้าต้องการสะดวกรวดเร็วในการสอบถามโดยสายตรงนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ